สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการสรุปนะครับผม ในส่วนของ ล่างนะครับผม2ตัวล่างนะในส่วนของ สูตรในการคำนวณก็ใช้ นะครับสูตรดับในการคำนวณนะครับ แล้วก็ค่อยมาคัดเลขเด่นนะครับผมก็อย่างที่ นำเสนอไปนะครับก็คือสูตรละ10หลักละ10สูตรนะครับก็คือหน่วยล่าง10สูตรและก็10ล่าง10สูตรนะครับก็เดี๋ยวจะมาสรุปก็มา จับคู่นะครับผมนะในส่วนของ ให้มันเป็นในส่วนของหน่วยล่างนะครับผมก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโดยสูตรปกติของหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างนี้มันเป็น100สูตรขึ้นนะครับแต่ละหลักนะครับก็ประมาณ140ขึ้นนะครับผมสูตรหลัก10ล่างสูตรหลักหน่วยล่างนะครับผมก็ ผมนำเสนอแค่หลักละ10สูตรนะครับก็ มีโอกาสเข้าเหมือนกันนะครับผมก็คือจากสถิติที่ทำนะครับแล้วก็ แนวทางก็มีโอกาสหลุดเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวมานำเสนอนะครับผมเดี๋ยวมานำเสนอนะครับ นะมาเริ่มกันเลยนะครับผมก็อย่างที่ ถ้าใครได้ดูคลิปนะครับผม แต่ละหลักนะครับก็สรุปให้นะครับในส่วนของ หลัก10ล่างก่อนมาคุยหลัก10ล่างก่อนนะครับผมในงวดที่ผ่านมานะครับวันที่16เมษายนนะครับผมวันที่16เมษายนนะครับก็ นะครับเราหากันแบบนี้นะครับเมื่อได้10สูตร เลขดับแล้วแล้วก็หาแบบนี้นะครับผม ก็เนี่ย0ดับนะครับ1เด่นนะครับนะ2ดับ3เด่นนะครับ4ดับนะครับ4ดับ5เด่น6ดับ7ดับ8ดับ9ดับนี่มันก็เหลือเด่นแค่3ตัวนะครับในงวดของ วันที่16เมษายนก็คือหลัก10ล่างนะก็เข้าที่เลข5นะครับผมนะนี่ นะครับเข้าที่เลข5นะครับก็คือเราจะหาตัวเลขที่ ความน่าจะเป็นนะครับก็คือเราได้เลขเด่น3ตัวนะครับก็คือจาก10ตัวเนี่ยเราคัดเหลือแค่3ตัวก็ นะครับก็ คิดว่าน้อยชุดนะน้อยชุดแล้วก็ในงวดของวันที่2พฤษภาก็ได้แบบนี้นะครับผมเราได้แบบนี้ก็คือ0247ที่เป็นเลขเด่นนะครับผม นะจาก10สูตรเลขดับนะ0เด่นนะครับผม1ดับนะ2เด่น3ดับ4เด่น5ดับ 6 ดับ 7 เด่น 8 ดับ 9 ดับนะครับก็เหลือเด่น 0 2 4 7 นะครับผมนะในส่วนของหลัก 10 ล่างนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของย้อนไปที่หน่วยล่างนะครับวันที่ 16 เมษายนนะครับผมนะเราได้แบบนี้นะครับผมเราได้แบบนี้นะ ก็ 10 สูตรเหมือนเดิมนะครับผม10 สูตรเหมือนเดิมแนวทางนะครับ10 สูตรก็เป็นเลขดับนะครับผม ก็ 0 ดับ 1 ดับ 2 เด่น 3 เด่น 4 ดับ 5 ดับ 6 เด่น 7 ดับ 8 ดับและ 9 เด่นนะครับก็ได้แค่ 4 ตัวเด่นนะครับได้ 4 ตัวเด่นก็เข้าที่เลข 6 นะครับผมเข้าที่เลข 6 นะครับหลักหน่วยล่างนะงวดประจำวันที่ 16 เมษายน4 ตัวนี่แหละแต่เข้าไปที่เลข 6 นะครับผมก็จำนวนการซื้อในนะครับในการประกบคู่ในแต่ละชุดก็น้อยลงนะครับน้อยลงนะครับผมก็ มีแค่ 4 ตัวนะครับผมแล้วมาดูในงวดของวันที่ 2 พฤษภานะครับผมก็ได้นะครับผม ก็ได้ดังนี้นะครับ10 สูตรเลขดับเหมือนเดิมนะครับ1 ถึง 10นะครับก็คือ 10 สูตรนี่แหละนะก็ได้ 6 ดับนะครับผม6 ดับเอาอย่างนี้ดีกว่า 0 ดีกว่าเริ่มจาก 0 นะครับ0 ดับ นะครับ1 ดับ 2 เด่น 3 ดับนะครับผม3 ดับแล้วก็ 4 เด่น 5 เด่น 6 ดับ 7 ดับ 8 ดับ 9 ดับนะครับก็ได้ 3 ตัวนะครับ3 ตัวนะครับงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาก็คือได้เลขเด่น 3 ตัวหลักหน่วยล่างนะครับ2 4 5นะครับผมนะ2 4 5 นี่ มีโอกาสหลุดเหมือนกันนะครับผมสูตรไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะไม่หลุดนะครับผมแต่แนวทางนะครับก็ถือว่าดีเหมือนกัน นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะประกบคู่ให้นะครับหลัก10ล่างหน่วยล่างเดี๋ยวประกบคู่ให้นะครับโอเคผ่านมาเลย นะครับ ก็ได้แบบนี้นะ ครับถ้าใครอยากได้สูตรนะครับก็เข้าไปดูที่ แต่ละหลักเลยนะครับผมนำเสนอนะครับผมหลัก10ล่างก็10สูตรหลักหน่วยล่างก็10สูตรนะครับก็ย้อนเข้าไปดูได้เลยนะครับย้อนเข้าไปดูนะผมให้สูตรนะครับถ้าใครอยากได้สูตรนะครับผมนะสูตรมีนะครับผมแล้วก็ สรุปนะครับผมหลัก10ล่างนะหลัก10ล่างที่ผ่านมาเมื่อกี้นะเด่นก็จะเป็น0 2 4 7นะครับผม นะ0 2 4 7แล้วก็ หลักหน่วยล่างก็จะเป็น4 2 4 5นะครับก็มี3ตัว หลัก10ล่างก็มี4ตัวนะครับผมก็ได้ประมาณนี้ได้แบบนี้ครับผมเมื่อจับคู่กันนะครับหลัก10ก็อยู่หลัก10หลัก หน่วยก็อยู่หลักหน่วยนะครับผม02 04 05นะครับผม22 24 25 42 44 45 72 74 75นะครับผม นะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ถ้าผมจะตัดให้นะครับผมถ้าจะตัดให้นะครับก็ ชุดคู่ดับเอาชุดคู่ดับมาตัดนะครับผมเอาชุดคู่ดับมาตัดนะครับที่เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ02เอาชุดคู่ดับมาตัดนะ มาดูหลักศูนย์ก่อนนะครับ0405นะครับเนี่ย ชุดคู่ดับนะครับเนี่ยคือชุดคู่ดับหมายถึงว่าชุดไม่มาชุดที่ไม่มานะครับผม0405นะครับแต่02ยังคงไว้นะครับ02ยังคงไว้นะมาดูหลัก22 24 25นะครับ นี่22 24 25นะครับ22 24 25 22 24 25ตัดทิ้งเลยนะครับเนี่ย ยังข้างบนยังเหลือ02นะครับข้างบนยังเหลือ02มี42ไหม42 42 24 42 24ก็เหมือนกันนะครับผมนี่42 24ก็ตัดไปเลยนะครับแล้วก็มี44นะครับ44ตัด45มีไหม45 54มีไหมครับ โอเคไม่มี45 54ฉะนั้น2552 52มีไหม ก็มีเหมือนกัน นะครับตอนนี้จะเหลือ02กับ45นะครับที่เด่นนะเมื่อเอาคู่ ชุดคู่ดับล่างมาตัดนะ มันเหลือ02 45แล้วมาดูแถว7แถวหลัก7นะครับผม7 7ไหนที่ควรตัดนะครับผม7227นะ74มีไหม74มีไหม7447นะมีไหมไม่มี ไม่มี แล้วก็75มีไหม75 75มีนะครับ7557 7557นะครับ74นะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะ มีโอกาสมันก็มีหลุดเหมือนกันนะครับผมเอาตัวที่ตัวชอบเลยนะครับผมเนี่ยตัวเด่น นะครับ เมื่อเอาชุดคู่ดับมาตัด นะครับผมเมื่อเอาชุดคู่ดับมาตัดนะครับกลายเป็นว่า7557ไม่มานะครับผมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งหมดเนี่ยก็คือเลขเด่นหมดเลยนะครับในจำนวนของ ดับนะครับแล้วมาคัดเลขเด่นนะครับผมนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกลุ่มนี้อาจจะมาก็ได้นะครับผมอาจจะมาก็ได้นะครับผมนะแต่ที่ผมเอามาเปรียบเทียบก็คือเอาศูนย์เอาชุดดับ ชุดคู่ล่างนะครับชุดคู่ดับล่างมาตัดนะครับก็เหลือแค่3ชุดแค่นี้นะครับเหลือแค่3ชุดแค่นี้นะครับนะ แต่ที่ผมคัดให้ไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับก็เอาตามนี้เลยเอาตามนี้นะเอาตามนี้เนี่ยตามนี้นะครับผมเอาตามนี้นะครับผมแต่ ผมจะคัดให้มันเหลือน้อยที่สุดแค่นั้นเองนะครับผมนะถ้าไม่ชอบที่ผมคัดให้ไม่เป็นไรนะครับก็เลือกเอาตามที่ชอบบางคนชอบ75ก็เอา75ไปนะครับผมนะก็อันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับบางทีอาจจะไม่มาเลยก็ได้นะครับแนวทางนะเพราะว่า ผมก็ไม่ทราบว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้พิจารณาด้วยนะครับผมเอาไว้พิจารณาด้วยนะครับหรือ ชอบไม่ชอบหรือว่าจะนำไปใช้หรือว่าเอาไปเปรียบเทียบกับ ช่องอื่นนะครับก็ยินดีนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ